พุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตา พุทธนายนาโกศีวานมหานาคา และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้รับมา ขอให้ได้รับรู้รับทราบในโอกาสการแสดงนี้สำเร็จผลและได้เป็นมงคลกับตนและมีพลังต่อทุกคน ยั่งยืนตลอดกาลทับคูณทับคูณ ไม่มีภัยไม่มี ตลอดกาล ไม่ว่าไม่ว่าที่ไหนขอให้ตลอดไป เมตตาคุ้มครองตลอดทุกเวลา อยู่ตามสบาย มีสุขมีบุญ ไม่จน มีสติปัญญา รวย ก็สิ่งที่ทำมานี้ถูกต้อง ขอให้เดินตามรอย ที่เรา สาธุเด้อ
ในลำดับนี้ก่อนที่จะได้รำถวายขออนุญาตกราบเรียนเชิญพี่น้ำบุญและผู้ใหญ่ที่เป็นประธานสนับสนุนรางวัล ยกพานอธิษฐานจิต ค่ะถวายท่าฟ้อนท่ารำค่ะ นับการมงคลพิธีในโอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าริต้าธิดานาคี จะได้เป็นตัวแทนพี่น้ำปุนตลอดจนกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ถวายท่าฟ้อนท่ารำเทิดทูนบูชาสักการะแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จากการอัญเชิญมา ขอทุกพระองค์ทุกพยานปรีเปรมกระเสมสำราญเบิกบานใจ ในประการนี้ไซจะได้น้อมนำอำนาจบารมีแห่งพระองค์ ขอทรงเมตตาประทานพร มหามงคลผ่านการวาดฟ้อน ถวายท่ารำในครั้งนี้ จงได้บังเกิดเป็นมนตรามหาบารมีแห่งองค์พญานาคราชข่ายทรัพย์เป่ามนประทานพร ขอจงเป็นความสำเร็จความรุ่งเรือง ความมั่งคั่งความมั่งมีเป็นโชคลาภพังพูนทวีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงจงบังเกิดมีแด่ลูกหลานทุกคนทุกท่าน บัดนี้เทอญ สาธุ
ลูกขอย่อขันกราบไหว้นอบน้อมต่อปู่กับย่า ลูกหลาน หลานน้อยนี้เกิดใหม่ใหญ่ลุน พอลืมตาขึ้นก็ได้เห็นปู่กับย่า กะจั่งได้มาพ้ออยู่หม้องนี้ บัดนี้ลูกหลานขอถือสัตย์ถือใจความใสสะอาดศรัทธา ขอขึ้นลำถวายปู่ถวายย่า เป็นมงคลมิ่งแก่ดวงชีวิต หลานน้อยนี้มีแต่ขันห้า ธูปเทียนมาลาย่อขึ้นใส่หัว กราบไหว้แล้วขอพรให้ปู่กับย่า ลงมาช่วยเจิม ช่วยผูก ช่วยแก้ ช่วยอู้ ช่วยชู ไปทางใดก็ให้ปู่กับย่านำทางหลานน้อยแหน่เด้อ ลูกหลานสิย่างนำฮอยปู่ฮอยย่า อยู่หม้องนี้เป็นบัลลังก์เมฆ บัลลังก์เงิน บัลลังก์ทอง หม้องเข้าไปนั้นเป็นเพชรนิลจินดาเต็มท้องพระโรง ลูกหลานมีบุญแท้ ลูกหลานมีบุญโฮม บุญตุ้มบุญโฮม กะจั่งได้มาถวายเพลงถวายลำปู่กับย่า ขอปู่กับย่านั้นลงมาให้พร ผู้เป็นลูกหลานกราบวิงวอนไหว้แล้ว พรนั้นขอให้ประเสริฐเกิดขึ้นเด้อ สาธุ
กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา พรอันประเสริฐเกิดขึ้นยังคำเมืองบาดาล ให้มนุษย์เจ้าอยู่ทรงอยู่เย็น ให้มนุษย์นี่ มีเงินคำกำแก้ว บ่ให้อึ บ่ให้ยับ พรอันไหน อันศักดิ์สิทธิ์ พรอันไหน อันมีทรัพย์มีทองมีเงิน ก็ให้ขึ้นจากเมืองบาดาล ให้สูงเป็นก้อน ให้อยู่เป็นเส้นให้อยู่เป็นสาย ให้เหลียวเบิ่งแล้วสูงคือจังว่าหงสูงขึ้นเพียงฟ้าเพียง
ศิวมหานาคา
อย่าให้คนเบิ่งแล้ว เงยหน้าขึ้น
ขอองค์เทพทรงธรรมเทวาราช
อย่าให้คนก้มหน้า ให้เขาเงย
ข้าพระเจ้าเป่าแต่สัง ดังก้องมหาจักรวาล ลิต้าหลายลำและทุกคนหลายลำ จง มีความสุข ผู้ชม จงมีกำไร รางวัลศิวมหานาคาเป็นหนึ่ง ที่เรามาร่วมพิธีอันเป็นมงคล ขอให้การแสดงในวันนี้ทุกคน หรือผู้มารับรางวัลทุกท่าน ได้มีความสุขและสวยงามในการไล่ลำชมการแสดงในจิตไม่ต่างกันขอให้ทุกท่านน้อมในสิ่งที่ดีและจะมีความสุขความเจริญสมกับรางวัล ศิวมหานาคานาคราช ที่ทุกท่านได้ปรารถนาอยากจะให้มี สิ่งดีๆเงินทองหน้าที่การงาน ด้วยจิตอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ทุกท่าน แต่สังที่ปู่เขียวเป่านี้เป็นสำคัญ เพื่อจะเบิ่งบ่งบอกเทพเทวันนาคานาโคทั้งดินแดนสามแดนโลกธาตุให้ก้องจักรวาล
กายะ วาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี สีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อะหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
ศิวะมหานาคา ท่านแผ่พังพานเก้าเสียน ปกคลุมมหาจักรวาล เพื่อให้ร่มเย็นเป็นสุข ทั่วหน้าทั่วล่าในปัตตภี โดยเฉพาะวันนี้ พวกเรา ได้มาจัด งานการพิธี เชิญองค์พระมหาเทพเทวา และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะ คุณพระทรงธรรม ได้ให้พวกเรามีความสุขร่มเย็น ดังประมาณ ขอให้ ชาติบ้านเมือง จงพ้นภัยด้วยการจัดงานในครั้งนี้บารมีส่งแผ่ไพศาล ดวงจิตวิญญาณ ที่มีความอาฆาตบาดหมาง ขอให้หลุดพ้น ดวงเทพดวงธรรมขอให้ ได้ประทานพรอยู่ที่พิมาน ขอให้ทุกคนสุขสำราญ ในวันปีใหม่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จพ้นภัยมีความสุขโชคโชคราบวาสนาทุกท่านเถินณอาอุสาสโนพันเต สาธุ
กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ป้อนอันใดอันประเสริฐ ให้เกิดขึ้นคำเมืองใหม่ ป้อนอันไหนเป็นสีมงคล ให้มนุษย์นี้ได้รับได้เห็น ป้อนอันไหนเป็นเศรษฐีจินดา ก็ให้ได้สวมได้ใจ เงินคำคำแก้วให้อยู่บ้านอยู่เมือง
สาธุสาธุขอบูชา สาธุทวงมาลาทรงที่หัว ไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทาน ราคีกิเลสมารอันธพาลอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโวยภัยสุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล